เบาตีนเนี่ยบาด ตัวเดือดเบาๆ เย็นเย็น
สาม
สามร้อยโลครึ่งขึ้นไป
ปลายกอ่ะ
ปลาเลี้ยงมาสองสามปี
ฝั่งนี้มันมีอะไรบ้างอะพี่
นะครับ
อันนี้ปลาใหญ่หมดใช่ไหม
เป็นปลาใหญ่ขุดใหญ่ครับ สองสามโลอ่ะ
แล้วกุดสองสามโลขายไงช่อนทะเลด้วย
ในงานเนี่ยเสียอาหารทะเลอะไรก็เนี่ยสี่สิบหกสิบสองอะไรเนี่ย จองไว้เนี่ย
ลงเพลงเรือมาล่ะ
โอ้ยเอา อยู่บ้านยังแข่งเลยยังไง
แข่งอะไรแข่งอะไรแข่งพายเลย
ไม่เรือเรือไปทำแข่งเรือ
โอ้ยไม่ไหว
โอ้ย
อ๋อมีเรือแจ้วไอ้เรือแข่งกันเนี่ยแดงไอ้ลอยแข่งเอาไหวน้องไหวน้องหนาวไกลไหม ผมอยู่มาแล้ว เป็นกันเลย เออกำลังกำลัง มาเนี่ย อาจจะมีวิ่งหลายลำนะ
ช่อนตัวใหญ่
ไม่ได้ทำตาย
โอ้ทำเป็น
เออ
โอ้โห ทำเป็นขี้ดำปุดปัดหมด
จับขึ้นมาก็ยิงขี้ใส่เลย
เอาขังไม่ได้อ่ะถ้าขังเยอะๆมันกัด ไข่ออกแล้วกัดกันนะที่นี่ ใส่ หมึกหอม
หมึกหอมไม่น่าทำหมึกหอมหมึกกล้วยมันพ่นเยอะไม่เหมือนหมึกกระดอง หมึกกระดองผมว่ามันยังทนกว่า
ดำๆมาเลยไหม
หรือของนักวิชาการก็ได้แต่ของผมยังตายเขาว่าอย่างเงี้ย
มีหกตัว
อยู่ในตู้ของมันตาย